โอเคครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่กันใน Call of Duty Black Ops Cold War ในโหมด Fire Team Dirty Bomb นะครับผมอ่าตอนนี้อยู่กับใครครับ
ซีโร่มาครับผม
ครับผม
กลับมาแล้ว เรากลับมา
โอเค มา
กลับมากับ
โหมดนี้ก็คือฆ่าคนแล้วก็เก็บ เก็บเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในนิวเคลียร์ พอนิวเคลียร์เต็มปุ๊บก็วางระเบิดนะครับ ก็ถือว่าได้หนึ่งแต้ม ไม่ใช่หนึ่งแต้มดิ มันต้องได้แต้มเยอะอยู่แหละ มา
เอ๊ะ
วันนี้เราจะเล่นเป็นตี้นะครับ
วางระเบิด
เหมือนโหมด Warzone ใน Modern Warfare นะ
มาครับมา
มาแล้วครับ
ทรีแล้ว
โอ้โห ปาร์คสามตัว
ดูฝาแปด What the fuck
ปาร์คสามตัวนะครับ
ลงไหนกัน ดีครับจังหวะนี้
Fireteam Dirty Bomb เราจะไปลงไหนกันดีครับเพื่อน
เอ้ยด่านนี้เป็น
วันนี้เราจะมาปล่อยไก่กันนะครับ เฮ้ย เพื่อนลงแล้วว่ะ พิคุเอ่อพิคูรูซูนะครับ
ยังครับยังยังยังไม่ไปอีกไปสิครับ
ไปเลยครับ
นี่ อากาศมันช่างหนาวจริงๆ
<laughs> ขอโทษ ขอโทษครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ยิงคนบนอากาศ โอ๊ยเจ็ด
เชี่ย
มันไปไหนแล้ว
ดาวครับดาวคนหนึ่ง
เพื่อนโดนยิงครับ กระตุกอะ
ลุกเฉย โอ้ยเยอะเยอะโอ้โหไม่ได้ดูข้างหลัง
โอ๊ย
ง่วงนอนเลยครับจังหวะนี้
โอ้ย reload โคตรช้าเลย ใส่แม็กสี่สิบอันมา สี่สิบนัดนะครับเก็บ โอ้ปาร์คปาร์คจะเล่นเร็วเกินไปแล้วปาร์ค
อุ้ย
โอ้น็อกน็อกตั้งแต่โอ้โหไอปิกไอปิกกุซูรูนี่แม่งโคตรเก่งเลย
เป็นไงฮะ อุ้ย
มานี่โอ้
เพื่อน
มานี่ครับมานี่ เฮ้ย
สะดุดล้มขาตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีคนจะเข้ามาด้านหลังหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นแบบ
ไปช่วยโอ้ยเพื่อน
ไม่น่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กำลังไปกำลังไป
มาหน่อยมาด้วยกันหน่อยมาด้วยกันหน่อยมีคนมีคนมีคน โอ้ย โอ้ยบนนี้บนนี้บนนี้ โหยิงมั่วเลย
เดี๋ยว
บนบ้านนะครับบนบ้าน
เห็นละเห็นละ ชาร์จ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  ห้องระเบิด
วัด
ขึ้นไปข้างบนแล้ว
เฮ้ยมีคนมีคนโดดลงมามีคนโดด
หนูวะ
ได้ยินเสียงคนโดด
เฮ้ย
เอ้ยพี่กูซูรูนี่มันเล่นเก่งนะ
น่าจะกระโดดออกไปแล้ว
ข้างหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
เฮีย ไอ้กรีดอะไร
เสียง เสียงใครกรี๊ดอะครับ
Heads up, incoming supply drop.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไร
โอ้ฆ่าไปหนึ่งตัวแล้วเหรอเร็วจุด
They primed a dirty bomb.
เพื่อนเรามาร์กอย่างดีเลยขอโทษเพื่อนขอโทษ
Bombs up ahead.
เพื่อนกำลังวางระเบิดครับเพื่อนกำลังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทางไหนครับทางไหน
Bad guys northeast of us.
ข้างหน้าข้างหน้า
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีคนขี่รถมา
Sit rep, napalm strike inbound.
อ้าวไม่ใช่คนที่กระโดดอยู่เหรอ
Dirty bomb armed. Good work.
โอ้
Patrol inbound.
อ้าวตายแล้วเหรอ
Artillery targeting detected.
ตายแล้วตายแล้ว
Net call, incoming artillery.
เฮ้ยระวังระเบิด
Enemy spy plane inbound.
นั่นไงกูว่าแล้วตายอ้าว
ไปเนี่ย
What the fuck ทำไมกูตายคนเดียว ไปละเกิดกับเพื่อนดีกว่าเฮ้ยมีคราวนี้มีคนแบกแล้วครับ
Detectors indicate increased radioactivity levels.
เพื่อน อย่าทิ้งกันแบบนี้ คนวิ่งตามมัน เหนื่อยรู้ไหม
Enemy counter spy plane inbound. Multiple enemy counter spy planes overhead.
โอ้ข้าด้วยไอ้สอง
Multiple enemy spy plane contacts.
Destination marked.
Deliver that uranium to a bomb site.
เฮ้ยข้างบนมีคน
Sit rep. Multiple enemy counter spy planes in your A O.
โอ้ ว แล้ว
Enemy air patrol inbound.
ขี้เกียจวิ่งขี่ ขี่สเก็ตแล้วแทนแล้วกัน จะรีบไปไหนอีกวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมีฮออยู่บนหัวอ๋อฮอเช็ดโดฮอเพื่อนเรา
นี่ไงเพื่อนมันขี่ฮอเล่นอยู่ เพื่อนเราหาอะไร
R C X D activated.
ชาร์จดูเพื่อนเราดิ
ผมกดใช้อาร์ซี
บังคับพอสนุกไหม
เอ็กซ์ ดีแล้วนะครับ อ๋อน้องไปแล้วครับ อ๋อ โอ้ยโอ้ย
โอ้ไอ้เนี่ย โอ้พวกนายได้ของเล่นหมดเลย
Net call. Hostile air patrol detected.
ยิงฮอเพื่อนเราทิ้งได้ได้ไหม เปิด
เฮ้ยแล้วมันขับยากจังวะเนี่ย
เฮ้ยบ้าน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  มีคนมีคนมีคน
ใช้สไนป์เหรอ
Supply drop inbound.
เฮล
นบ
Hostile spy plane established overhead.
เฮ ล
กำลังไปครับเพื่อน รอก่อนนะ
มีคนอยู่ในบ้าน
Hostile counter spy plane established above.
นั่นไง
Take that snowmobile.
มีคนอยู่ในบ้านนะครับเพื่อน
เฮ้ย ไปตามเพื่อนดีกว่า เราสองคนไม่ไหวหรอก Come on boy.
โอ้เพื่อนเราไปเร็วมาก ไปเร็วเกิน
Get fire on thirty.
<laughs> ชุบ
ไม่มีคนอยู่ตรงนั้นเห็นไหมที่ยิงอยู่ อะ
Setting rally point.
มองไม่เห็น
ไปละหนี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 
ขึ้นขึ้นเนินขึ้นเนินขึ้นเนิน เออ นี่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  นี่นี่ต่อหน้าเราเลยต่อหน้าเราเลย
Check east, check east.
หลังคาก็มี สามสี่คนเลย
Heads up, incoming supply drop.
Bad guys, northeast of us.
Readings reveal five active dirty bombs.
อ้าวหายไปไหนหมดแล้ว
Reinforcements are en route.
อ้าวทำไมเกมบั๊กอีกอะวิ่งแล้วไม่มีแอนิเมชัน
เฮ้ยเมื่อกี้เจอสามสี่คนเลยนะ ไป เลยจังวะ
Got contact at sixty.
โอ้โหอดเลย นู่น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  อ้าวเพื่อนตาย
Take your uranium to a bomb site.
สวย
สวย
Combat bows live.
เพื่อนเราไม่รู้จะไปไว้ระเบิดตรงไหนดีวะ อุ้ยกระสุนหมดอีบ้าเอ้ย ยิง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 ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน
กระสุนกระสุนหมดจริงด้วย
ชุบก่อน
Sit rep.
ขวามาขวามา
Enemy attack helo above.
อุ้ยอุ้ยสไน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 
ทำไม ได้แล้วได้กระสุนละได้กระสุนละ
นี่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  โอ้โหเพื่อนอยู่ไหนกันเนี่ย
Fire team is down. Waiting for reinforcements.
ไม่
อื
Enemy have control inbound.
<laughs> ดูศพไหลลงครับดูศพไหลลงดูไหล <laughs> อ่ะ
อ หมดเลย เออไม่นะ
เห็นแล้วแหละว่ามันอยู่เนี่ยแต่อยากนอนไง
อยากนอน เดี๋ยว
<laughs> อยากนอนเลยอยากนอนแล้วใช้อยากใช้
ได้เหรอเพื่อน
อาร์ ซี เอ็กซ์ ดี ไง
ตะกะอะไรวะเนี่ย ปี
Enemy mobile, one thirty-five.
เออคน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 
มีคนมีคนมีคน
คนคน
มาเยอะเลยมาเยอะเลยมาเยอะ
คน
Coordinates.
พอแตก อ้าว ตาย
Enemy R C X D detected.
ระเบิดกูเอง
ระวังมัดนี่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 เพื่อนนี่นี่นี่มาอยู่มาอยู่หลังเสามาอยู่หลังเสาขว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 า
ระเบิดข้าเอง สวย สไนสไนสไน
บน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 
Sit rep.
บนบนบนโอ้ยโอ้ ย
Deploying dirty bomb.
อุ้ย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 อย่าบังนี่เออ
ชิด ชิด โน
ใครจะทำกับเราแบบนี้ไม่
อะไร
Artillery targeting detected.
ได้เลยเพื่อน
มีคนมามีคนมาลงมาแล้วโดดละโดดมาแล้ว
เห็นแล้ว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 
Incoming artillery.
ล่วงล่วงล่วง
ว้าย Help me bro
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วด้านซ้ายเก็บหนึ่ง
Help me bro นี่นี่นี่
นี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ยสไนสไนไม่สู้ไปแล
หลังห้ลัง
ว
หลัง
เออ
Enemies applying the dirty bomb.
เออ
โอ๊ย
โอ้โหบนหลังคา โอ้โหดูแต่ข้างล่างไงข้างบนไม่ได้ดูเลย
เออ
เหนื่อยนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลงไหนดีวะ ลงนี้แล้วกัน เฮ้ยลงใกล้มันอีกชิบหายยา
อยู่ไหนเพื่อน
ตายแน่ๆตายนั่นไงป้าเลยเชียว เอว เพื่อน
ยิงไม่โดนเลยเว้ย
นายยัง นายอยู่ไหนเนี่ย
อยู่กับเพื่อนครับอยู่กับตี้อยู่กับตี้
ไปอยู่ อยู่ที่ปลอดภัยก่อนจะเกิดขอเกิดก่อน
Supply drop inbound.
มามา มามากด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 
ละ
มาละ
เหมือนเห็นใครว่าแป๊บเมื่อกี้
Enemy patrolling. fifteen.
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
วู้
โอ้เพื่อน มีอีก
ดูว่าศพไหลศพไหลศพไหลอ๋อ
We're losing the objective.
เฮ้ยเพื่อนเรายิงอะไรวะ
นี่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  โอ้โหยิงนัดเดียว
ศพไหล
<laughs> ไอเรายิงจนหมดแม็กล้านเลย
Hostile artillery targeting active.
เพื่อนทำไมทำแบบนี้นะครับ
รถถังรถ ถัง
Enemy vehicle taken out.
Netcom, incoming artillery.
ไหนวะ
ระวังรถถังยิงช่วยยิงรถถังหน่อยช่วยยิงรถถังหน่อย
โอ้ เอาอะไรไปสู้กับรถถังครับถัง ไม่ได้เอาสไนมาซะด้วยสิ
กระสุนหมดแล้วครับ
โอ้
Don't let them take this away from you, M I six.
Defeat โอ้ทำคะแนนน้อยสุดเลย
โห
What
What?
What ยิงไม่โดนสักตัวเลยนั่นน่ะ <laughs> ติดเวทเอ
นี่ไงมันโดนคนนี้ไง นี่ไง เป็นใครไม่รู้เลยที่โดน
เอาเอาเอาว้าวว้าวเอาว้าว เป็นเวทเพย์ที่โคตรกากอ้าวหน้าเหลี่ยม
หน้าเหลี่ยมมัน บริการหน้าเหลี่ยม จบไปแล้วครับแมตช์หนึ่ง
เลเวลขึ้นแล้วครับมาจอสามนะครับ เมเจอร์
เอีย
ย่า
ฆ่าไปเก้าครับผม